สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง iRead Channel โดยวันนี้หนังสือที่เราจะนำเสนอก็คือ จิตวิทยาสายดาร์ก ซึ่งเขียนโดยคุณฮิโร่ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับจากหนังสือเล่มนี้มีอยู่สองประเด็นด้วยกันก็คือ หนึ่ง การพัฒนาทักษะการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการคุยให้เก่งขึ้น ขายของเก่งขึ้น เป็นที่ชื่นชอบและได้รับความเชื่อถือจากผู้คน และประเด็นที่สองก็คือ ไม่ถูกหลอกง่ายๆ โดยคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อการโดนล้างสมองที่แฝงอยู่ในการหลอกขายสินค้า การเผยแพร่คำสอนงมงาย หรือการปลุกปั่นของนักการเมือง ในปัจจุบันที่โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลและแพร่หลายอย่างรวดเร็ว การถูกคุกคามทางจิตวิทยาในทางผิดมีให้เห็นมากขึ้น ดังนั้นการรู้ให้เท่าทันแผนการของผู้ที่ไม่ประสงค์ดีจึงสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการป้องกันตัวเราเองและคนรอบตัวของคุณ เพื่อไม่ให้สูญเสียทรัพย์สินและชีวิตค่ะ หากจะพูดในเรื่องการสื่อสาร จิตวิทยานั้นมีอิทธิพลมากกว่าภาษาหรือไวยากรณ์มาก พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การจะสื่อให้ถึงใจอีกฝ่าย เป็นเรื่องของการสร้างความประทับใจที่เหมาะสม ไม่ใช่วิธีใช้คำพูดที่เหมาะสม อย่างไรก็ตาม คนส่วนใหญ่มักมองว่า ทักษะในการจัดการความประทับใจมีภาพลักษณ์เชิงลบ การล้างสมองและการสะกดจิต ต่างก็เกี่ยวเนื่องกับวิทยาศาสตร์ โดยเป็นศาสตร์ด้านจิตวิทยา หากฝึกอย่างช่ำชองแล้ว คุณก็สามารถนำไปลงมือทำ และสร้างผลลัพธ์ได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะค่ะ ทั้งทักษะการล้างสมองและการสะกดจิต ถือเป็นเคล็ดลับในการล้างสมองของลัทธิทางศาสนาต่างๆ และการเชื้อเชิญผู้คนให้สมัครสมาชิกของธุรกิจขายตรงนั่นเอง หัวใจสำคัญในการสื่อสาร ไม่ใช่การถ่ายทอดข้อมูลที่ถูกต้องอย่างมีเหตุผล แต่คือวิธีพูดที่ส่งผลทางจิตวิทยาต่างหาก คุณต้องหาวิธีว่าจะพูดอย่างไร คนถึงเชื่อว่าจะได้ผลประโยชน์มาง่ายๆ หรือทำให้คนศรัทธาลัทธิศาสนาได้ ทีนี้มาฟังเคล็ดลับที่จะใช้ลวงให้คนอื่นยินดีรับฟังเราทุกอย่างกันค่ะ คนส่วนใหญ่คิดว่าเทคนิคการพูดและแววตาขณะสื่อสารคือสิ่งสำคัญที่สุด แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ การสร้างภาพลักษณ์ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการล้างสมอง โดยเราต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่า ฉันต้องฟังคำพูดของคนคนนี้ หรือฉันอยากฟังสิ่งที่เขาพูดจัง เราต้องสร้างภาพลักษณ์ที่น่าประทับใจด้วยการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอก ท่าทาง และวิธีพูด เมื่ออีกฝ่ายประทับใจแล้ว เขาก็จะยอมรับฟังสิ่งที่เราพูดง่ายขึ้น คุณต้องทุ่มให้สุดตัวกับการสร้างภาพลักษณ์ เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าคนคนนี้คือของจริง คุณเคยได้ยินคำว่าปรากฏการณ์เสื้อกาวไหมคะ เสื้อกาวคือเสื้อที่หมอใส่นั่นแหละค่ะ ปรากฏการณ์นี้คือเรื่องทางจิตวิทยา เมื่อใครสักคนหรือนักแสดงต้องการแสดงเป็นหมอ แค่ใส่เสื้อกาวก็จะดูมีบุคลิกเหมือนหมอมากกว่าใส่เสื้อผ้าทั่วไป หรือตัวอย่างอื่น เช่น เจ้าลัทธิต้องแต่งตัวให้ดูน่าเลื่อมใส หมอดูที่แต่งตัวลึกลับ และคนทำธุรกิจขายตรง ถ้าอยากประสบความสำเร็จ ก็ต้องใช้ของแบรนด์เนมหรูหรา เพื่อดึงดูดสายตาให้ลูกค้าสังเกตเห็นได้ง่าย เมื่อรูปลักษณ์ภายนอกของเราเปลี่ยนไป ความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเอง และความประทับใจที่คนรอบข้างมีต่อเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย มีใครเคยได้ยินกฎของเมราเบียนไหมคะ กฎที่สำคัญในการสร้างความประทับใจ คือกฎของเมราเบียน หรือเรียกอีกอย่างว่ากฎ เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า โดยกฎนี้จะใช้อธิบายข้อมูลที่บุคคลอื่นใช้ในการประเมินความประทับใจในตัวเรา ซึ่งมีสัดส่วนดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลจากคำพูดเนี่ยแทบไม่มีความสำคัญเลยค่ะ เพราะเนื้อหาของคำพูดส่งผลต่อความประทับใจแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง ข้อมูลจากการได้ยินจะออกมาจากน้ำเสียง ส่งผลต่อความประทับใจ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาม ข้อมูลจากการมองเห็นมีความสำคัญมากๆ เพราะส่งผลต่อความประทับใจถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสัดส่วน เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า นี้ สามารถสรุปได้ว่าการสร้างความประทับใจให้ผู้ที่เราสนทนาด้วย สิ่งสำคัญคือเรามีรูปลักษณ์ภายนอกแบบใด พูดด้วยท่าทางอย่างไร และใช้น้ำเสียงแบบไหน ดังนั้น ถ้าเราอยากพูดเก่งขึ้น ให้สร้างความประทับใจด้วยข้อมูลจากการมองเห็นและจากการได้ยิน แต่โฟกัสข้อมูลจากคำพูดเพียงเล็กน้อย นอกเหนือจากรูปลักษณ์ภายนอกและการวางตัวคือสิ่งสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ที่น่าประทับใจ สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันก็คือการเลือกสถานที่ ถ้ามีสถานที่ที่เหมาะสม ประสิทธิภาพในการพูดของคุณจะเพิ่มขึ้น เพราะสถานที่ที่มีบรรยากาศดี สามารถสร้างความรู้สึกประทับใจให้ฝ่ายที่เราต้องการดีลธุรกิจ นัดคุยเรื่องงาน หรือต้องการขายตรงได้ค่ะ เช่น การนัดที่เลาจน์ของโรงแรมหรู หรือร้านอาหารบรรยากาศดี นั้นต่างกับนัดในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างยิ่ง ร้านฟาสต์ฟู้ดนั้นเสียงดังหนวกหู ดูไม่แพง แต่ถ้านัดในโรงแรมหรู คุณจะดูดี มีสถานะทางการเงินที่ดีในสายตาของอีกฝ่าย คุณจะได้รับความเชื่อถือง่ายขึ้น และภาพลักษณ์ของคุณจะเป็นที่ประทับใจแก่อีกฝ่าย ตัวอย่างที่กล่าวมาน่าจะทำให้เข้าใจกันคร่าวๆแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเข้าประเด็นวิธีพูดที่จะช่วยให้คุณเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นกันค่ะ สิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือ การประจบ เพื่อทำให้อีกฝ่ายรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ลองสังเกตเวลาเซลล์ขายคอร์สทำหน้าเราสิคะ ตอนเขาพูดคุยกับเรา เซลล์จะชมเราตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ ยิ่งเซลล์ที่ขายของเก่งๆจะชมทุกอย่าง คุณพี่ใส่นาฬิกาสวยจังเลยค่ะ รองเท้าแบรนด์อะไรคะเนี่ย เท่ระเบิดไปเลย หรืออุ้ยตายละ เสื้อตัวนี้คอลเลกชันใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย อะไรแบบนี้ การที่ธุรกิจขายตรงหรือเซลล์ทำแบบนี้ เพราะเขารู้จุดอ่อนของมนุษย์ นั่นคือ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหวต่อสิ่งที่ดีกับตัวเอง พอถูกล่อด้วยผลประโยชน์ก็โดนหลอกโดนชักจูงได้ง่าย ง่ายจนน่าตกใจเลยล่ะค่ะ ดังนั้นเมื่อรู้แบบนี้แล้ว คุณต้องเข้าใจว่าพวกขายตรงหรือเซลล์ทำเพื่อประโยชน์ของเขา และเขาไม่ได้เยินยอเราจากใจร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของเรา ถ้าอยากเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น ให้คุณประจบทุกคนที่ได้เจอ หลายคนพอได้ยินแบบนี้อาจเบะปาก และคิดว่าให้ตายยังไงก็ไม่ยอมประจบใครหรอก และในความเป็นจริง ถ้าไม่ประจบคนอื่น เราจะไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย เพราะหากไม่เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น ทำอะไรก็ไม่ค่อยรุ่งหรอกค่ะ แต่การประจบก็ต้องมีชั้นเชิงนะคะ ไม่งั้นจะโดนเกลียดได้ และถ้าไม่อยากโดนเกลียด คุณต้องประจบทุกคนอย่างเท่าเทียมค่ะ แล้วเราควรชื่นชมคนอื่นอย่างไรดี คำตอบก็คือ คุณสามารถชมตามสัญชาตญาณ หรือชมไปเรื่อยเปื่อยได้เลย แต่การชมนิสัยใจคอที่ไม่อาจรู้ได้จากการมองแบบผิวเผิน หรือการชมแบบไม่มีมูล จะสร้างความประทับใจให้ฝ่ายที่ถูกชมได้มากกว่า การชมรูปลักษณ์ภายนอกที่เห็นได้ทันที ตัวอย่างเช่น หากคุณเห็นอีกฝ่ายใส่เสื้อผ้าสวยๆให้ชมว่า อุ๊ย คุณพี่รสนิยมดีจังเลยค่ะ แทนที่จะชมว่าเสื้อสวยจังเลย นอกจากนี้การชมจะมีประสิทธิภาพมากกว่าถ้าคุณพูดเสริมว่า คนที่เลือกซื้อของอย่างมีรสนิยมมักจะทำงานเก่งนะคะ หรือคุณดูรอบรู้นะคะ เป็นต้น หลังจากที่คุณทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีได้แล้ว นั่นเท่ากับว่าเขาตกหลุมพรางของคุณเข้าอย่างจังเลยล่ะ และเขาจะยินดีรับฟัง ในระหว่างที่เขาฟังคุณพูด เขาจะไม่คิดว่าคุณเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง เพราะการปฏิเสธตัวตนของคุณเท่ากับการปฏิเสธความภูมิใจในตัวเองที่คุณได้ช่วยเติมเต็มให้ ถ้าคุณพูดในเชิงยอมรับอีกฝ่ายบ่อยๆ อีกฝ่ายก็จะชอบและรับฟังคุณเต็มที่ ในที่สุดแล้ว การสื่อสารก็ตัดสินกันที่ความรู้สึกชอบนี่แหละ ตอนแรกคุณอาจจะชมอีกฝ่ายเรื่อยเปื่อย เหมือนคนปากอย่างใจอย่าง แต่เมื่อคุณพยายามชมอีกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง คุณจะมองหาข้อดีของอีกฝ่ายเองโดยอัตโนมัติ และสังเกตเห็นข้อดีจริงๆของอีกฝ่าย และชมเขาจากใจจริงได้ หลังจากชมอีกฝ่ายแล้ว ในบางสถานการณ์ เราอาจต้องชวนคุยเรื่องอื่นก่อน ถึงจะเข้าประเด็นหลัก และเรื่องที่อีกฝ่ายสนใจฟังก็คือ เรื่องเกี่ยวกับตัวเอง เช่น สนทนาเกี่ยวกับงาน งานอดิเรก สิ่งที่สนใจ และเสื้อผ้าของอีกฝ่าย พยายามอย่าพูดแต่เรื่องของตัวเอง เพราะโดยธรรมชาติแล้ว คนเราสนใจว่า ฉันเป็นคนแบบไหนในสายตาคุณ มากกว่าเรื่องที่ว่าคุณเป็นใคร นอกจากนี้ ถ้าเราใช้คำพูดที่สร้างความรู้สึกร่วม และยกย่องอีกฝ่าย ผู้ฟังก็จะชอบคุณมากขึ้นอีกค่ะ เช่น คุณเล่นไวโอลินด้วยใช่ไหมคะ ตอนเด็กเราก็เล่น แต่เล่นแป๊บเดียวก็เลิกไป คุณเล่นมาสิบห้าปีแบบนี้น่านับถือจัง ว่าแต่เล่นเพลงแนวไหนเหรอคะ การใช้เทคนิคนี้มีข้อดีสองอย่างคือ การมีงานอดิเรกร่วมกันทำให้รู้สึกสนิทสนมกันมากขึ้น และทำให้อีกฝ่ายโอ้อวดได้อย่างอารมณ์เบิกบาน คุณฮิโร่แนะนำว่า เวลาที่เราสนทนากับใคร ต่อให้อีกฝ่ายจะมีหลายคน ก็ให้หลีกเลี่ยงการใช้คำว่าทุกคนหรือพวกคุณเท่าที่จะทำได้ ต้องพูดโดยพุ่งเป้าไปที่ คุณ เป็นหลัก เพราะคนเราจะสนใจเฉพาะเรื่องราวสำหรับคุณ ที่หมายถึงตัวเอง ลองนึกถึงตอนเราเรียนสิ คุณครูที่นักเรียนชื่นชอบจะเรียกชื่อของแต่ละคน เช่น นาย เอ นาย บี แต่จะไม่เรียกนักเรียนว่าพวกเธอ การเรียกชื่อของคู่สนทนาจะมีประสิทธิภาพกว่าการเรียกคุณ เพราะมนุษย์รู้สึกว่าชื่อของเราเป็นคำพิเศษสำหรับตัวของเรา ชื่อของแต่ละคนจึงมีอานุภาพในการดึงดูดความสนใจ ราวกับเวทมนต์เลยล่ะ เมื่อคุณสามารถดึงดูดผู้ฟังได้แล้ว คุณต้องกระตุ้นให้ผู้ฟังตั้งใจฟังอยู่เสมอ โดยการถามคำถาม ถ้าคุณพูดอยู่ฝ่ายเดียว ผู้ฟังก็จะฟังอย่างเดียวโดยไม่คิดตาม สิ่งที่คุณพูดจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ดังนั้นคุณต้องทำให้ผู้ฟังใช้สมอง ยิ่งผู้ฟังใช้สมองมากเท่าไร ผู้ฟังก็ยิ่งมีสมาธิจดจ่อมากขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญ คุณควรใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย แล้วคุณสงสัยไหมว่า ฉันควรจะตั้งคำถามอย่างไร คำถามพื้นฐานง่ายๆคือ คุณคิดอย่างไงกับเรื่องนี้หรือสิ่งนี้ เวลาผู้ฟังโดนถามอย่างกระทันหันแบบนี้ ผู้ฟังก็จะคิดว่า หืม พูดอะไรอยู่นะ แล้วกลับมาสนใจผู้ฟังอีกครั้งหลังจากปล่อยใจให้ลอยไปไกล นอกจากนี้เรื่องง่ายๆอย่างการเว้นจังหวะการพูด หรือก็คือการนิ่งเงียบเป็นเวลาสั้นๆในระหว่างการสนทนาจะช่วยดึงความสนใจของผู้ฟัง ทำให้ผู้ฟังมีสมาธิขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการฟังกันบ้าง เพราะในการสนทนาการฟังถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะหากเรามีทักษะการฟังที่ดี นั่นจะช่วยให้คุณกลายเป็นคนคุยเก่งได้ เนื่องจากการคุยจะมีการตอบโต้ระหว่างเราและคู่สนทนา เป็นการสื่อสารสองทาง คล้ายกับการขว้างและรับบอลสลับกันไปมา คำสอนของชาวยิวกล่าวว่า คนเรามีสองหูและหนึ่งปาก นั่นหมายความว่าคนเราควรฟังมากกว่าพูดสองเท่า หลักคิดสำคัญของการฟังก็คือ เวลาฟังคนอื่นพูด ให้เราคิดว่ากำลังฟังเรื่องที่สนุกที่สุดในโลก เพราะเราเลือกที่จะฟังสิ่งที่คนตรงหน้าพูดแล้ว การตั้งใจฟังอีกฝ่ายด้วยความตั้งใจเต็มที่ เป็นการให้เกียรติทั้งผู้พูดและให้เกียรติตัวเราเองด้วย ในขณะที่เราฟัง เราต้องแสดงออกให้ผู้พูดรู้สึกว่า เรื่องที่ผู้พูดเล่าสนุกที่สุดในโลก ด้วยสามเทคนิคนี้ค่ะ หนึ่ง การพยักหน้า สอง การตอบรับโดยการใช้คำพูด เช่น ครับ ค่ะ อืม ใช่ จริงด้วย นั่นสินะ อย่างนี้นี่เอง และข้อสาม การขยับคิ้ว นอกจากนี้เวลาฟังผู้อื่นพูดอยู่ แม้ว่าเราอยากแย้งสิ่งที่เขาพูด แต่เราควรฟังอีกฝ่ายพูดให้จบก่อน นี่ถือเป็นสิ่งสำคัญมาก การแย้งผู้พูดจะทำให้เราดูเหมือนอยากเอาชนะ เหมือนเป็นการโจมตีอีกฝ่าย ซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดี และบางทีอาจโดนโกรธเลยก็ได้ ทางที่ดีคืออย่าพยายามพูดเอาชนะ ฟังให้จบก่อน แล้วค่อยเสนอความคิดเห็นของเราแบบนุ่มนวล ถ้าเราไม่ทำให้อีกฝ่ายเสียหน้า เขาก็จะยอมรับคำพูดของเราแต่โดยดี เคล็ดลับต่อไปที่จะช่วยให้คุณพูดเก่งระดับสุดยอด นั่นคือการใช้ภาษากาย เพราะภาษากายสื่อสารได้ดีกว่าคำพูด ยังจำกฎของเมราเบียนได้ไหมคะ ว่าข้อมูลจากการมองเห็นส่งผลต่อความประทับใจถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคำพูดมีผลเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตามกฎดังกล่าว นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ยังหมายรวมถึงท่าทางและภาษากายด้วย รูปแบบการเคลื่อนไหวร่างกายหรือภาษากายหลักๆ ที่นำไปใช้ได้มีสี่แบบดังนี้ หนึ่ง ยกมือขึ้นลง สอง โบกมือไปด้านข้าง สาม วนมือเป็นวงกลม สี่ หยุดขยับมือ ลองนำไปฝึกดูกันนะคะ แล้วคุณจะพูดเก่งขึ้นแน่นอน คุณฮิโร่การันตีเลยค่ะ ว่าแต่คุณเคยตื่นเต้นก่อนที่จะขึ้นเวทีพูด หรือว่าต้องพูดเพื่อขายสินค้าไหมคะ ถ้าคุณตื่นเต้น เราจะบอกวิธีรับมือกับความตื่นเต้นให้ฟัง แล้วทำไมเราต้องไม่ตื่นเต้นล่ะ สาเหตุเพราะว่าถ้าเราผ่อนคลาย เราจะพูดเก่งขึ้น รวมถึงการเล่นกีฬาและดนตรีด้วย หากจิตใจสงบนิ่งถึงระดับหนึ่งแล้ว เราจะสามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมา ต่อไปนี้คือวิธีที่ช่วยให้จิตใจไม่หวั่นไหวค่ะ วิธีที่หนึ่ง เวลาที่รู้สึกตื่นเต้น ลองปรับท่าทางให้ดูตัวใหญ่ขึ้นเล็กน้อย แทนการแสดงท่าทางตามปกติ การทำเช่นนี้จะสร้างภาพลักษณ์ที่สง่าผ่าเผย วิธีที่สอง หายใจลึกๆอย่างแผ่วเบา จะทำให้เสียงที่พูดออกมามีความหนักแน่น อีกทั้งยังช่วยในการปรับจังหวะการพูดอีกด้วย ฉะนั้น คนที่มักพูดเร็วขึ้นเวลาตื่นเต้น วิธีนี้จะได้ผลดีเป็นพิเศษค่ะ วิธีที่สาม เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และสง่าผ่าเผย ยกตัวอย่างเช่น เวลาหาของในกระเป๋าไม่เจอ อย่าคุ้ยกระเป๋าอย่างลนลาน กระจุยกระจายแบบหนูแฮมสเตอร์คุ้ยหาอาหารเด็ดขาด ให้ทำเหมือนกับสตีฟ จ็อบส์หยิบ MacBook Air ออกมาจากกระเป๋า เพื่อจะใช้พรีเซนต์งานดูค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาตั้งแต่ต้น เป็นเทคนิคการฝึกพูดเก่งที่สามารถนำไปใช้ได้จริงๆ ซึ่งผู้เขียนเป็นเซลล์ขายตรงที่ทำยอดขายได้ปีละ ยี่สิบ ล้านเยน หรือประมาณ สี่ ล้านบาท โดยเทคนิคเหล่านี้อาจนำไปใช้จูงใจผู้คนหรือสร้างการจดจำขณะที่เราสื่อสารได้เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นการขายตรงเท่านั้นนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับหนังสือเล่มที่ สิบเอ็ด ของเรา ก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี ที่ สิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง iRead Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ